กราบนมัสการ และคำความเคารพ พระเถรานุเถระ แล้วก็พระสหธรรมิกทุกรูปตลอดจนน้องเณร เจริญพร สาธุชนผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ศรัทธาของท่านนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ พระพุทธศาสนานั้นมีความมั่นคงยั่งยืนสืบไป วันนี้ก็ จะกล่าวปฏิสันถารในเรื่องของ สมาธินั่นแหละ จริงๆเนี่ย สมาธิเนี่ย เราก็ทราบว่ามีทั้งสมถะและวิปัสสนา ซึ่งการวิปัสสนาเพื่อการหลุดพ้นนั้น จะมีเฉพาะในพุทธศาสนา เท่านั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แก่พระสุภัททะ สาวกองค์สุดท้ายว่า อากาเสวะปะทังนัตถิ สมโนนัตถิ พาหิโล สังขาราสัสตานัตถิ นัตถิ พุทธานะมินชิตัง รอยเท้าในอากาศไม่มี สมณะภายนอกไม่มี สังขารเที่ยงไม่มี ความหวั่นไหว ไม่มีในพระพุทธเจ้า ก็หมายความว่า สมณะ ก็หมายถึงสมณะที่เป็นอริยะเนี่ยจะมีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้น อันนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าการวิปัสสนาเนี่ย จะนำตนนั้นไปสู่เขาเรียกว่าความหลุดพ้น กำจัดกิเลส แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องพึ่งสมถะอันเป็นพื้นฐาน ของกองกำลังที่เราจะ ไปพิจารณา เมื่อเราทำการวิปัสสนาเนี่ยก็วิปัสสนาลงไปในร่างกายของเรานั่นแหละ เพราะร่างกายของเรานั้นเนี่ย มันเป็นที่ยึดติด ของเรา มันทำให้เรา หลง มาตลอด นะ พิจารณาอย่างนี้ เมื่อพิจารณาไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อหรือในตำราก็จะบอกว่าท่านจะพบ อุปสรรคหรือว่า สิ่งที่มีการขัดขวาง ให้การวิปัสสนานั้นเนี่ยล่าช้า เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสซึ่งมีทั้งหมด10ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าโอภาส เวลาทำสมาธิมันเกิดแสงสว่างในจิต เห็นชัดเจนนะ เหมือนเราเกิดที่ประจักขุญาณ อันที่สองคือเรื่องของญาณ ความรู้เฉียบคม มีเหตุผล ทำนายทายทักได้ถูกต้อง ทั้งหมด อันที่สามก็คือปิติความเอิบอิ่มใจ สี่ก็คือปัสสัทธิ ความสงบเย็น ระงับอยู่ อันที่ห้าก็คือความสุข ความสุขใจ นะ สุขใจที่ เรียกว่าเหนือกว่าปกติ อันที่หกเรียกอติโมกข์ ความ น้อมเชื่อน้อมใจเชื่อหรือความหลุดพ้นของจิต อันที่เจ็ดก็คือปัคคหะ ความเพียร ความเพียรเข้มแข็ง สามารถประคับประคองจิตให้อยู่ในระดับสูงได้ ไม่ตกไปในภวังค์ นะ อันที่แปดก็อุปฐาน สติที่มั่นคง นะ เปรียบเสมือนว่าเรามีสติไพบูลย์อยู่ตลอดเวลา ไม่หลงลืม อันที่เก้าก็อุเบกขาความ เป็นกลาง นะ ในอารมณ์ แล้วก็อันที่10เนี่ยสำคัญมากพระอาจารย์หลวงพ่อก็เตือนเราไว้ว่า ตัวเนี้ยนิกันติคือความพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่เพราะนั้นเวลาวิปัสสนาไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้กิเลส ลดละไปเรื่อยๆ จิตผ่องใสมากความสามารถเพิ่มขึ้น วิปัสสนูนี่เองเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เรา ทำไมขัดขวาง ทำให้เราเข้าใจผิด หลงผิดได้เพราะว่า มันเหมือนของพิเศษ มันเหมือนความสามารถพิเศษซึ่งเมื่อใครได้แล้วเนี่ย มันก็เรียกว่าเหนือกว่าคนธรรมดาและในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยไอ้ของวิเศษนั้นน่ะ ก็จะทำให้ ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่า เราไม่มีกิเลสแล้ว นะไม่มีกิเลส โดยเฉพาะข้อที่10ก็คือ ความพอใจ ก็หมายความว่าเราก็คิดว่า เราหลุดพ้นแล้ว เราหมดกิเลสแล้ว ที่เรากระทำอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่มากกว่านี้แล้ว เหมือนกับกิจที่ควรทำได้ทำหมดแล้วไม่มีกิจอื่นใดที่ต้องทำอีก นะอันนี้ก็เราสามารถเข้าใจผิดได้ เพราะนั้นเรื่องของการวิปัสสนาเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าอย่าใช้ความรู้สึก ให้มันมาจากความเป็นจริง อย่างเช่นความอิ่มไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่ามันอิ่ม แต่ให้มันเกิดจากความอิ่มที่มันเกิดด้วยตัวมันเอง นะหรือหมายท่านจะหมายถึงความ อะไรสุขของผลไม้ หรือมะม่วงเนี่ยบางทีเราก็เห็นที่ต้นเนี่ย นะเหลืองโอ้โหทั้งลูกทั้งใบเนี่ยสุกแน่นอน นะแล้วเราก็ไปเด็ดมันมา แต่จริงๆแล้วความสุขนั้นเนี่ย ยังไม่ถึงที่สุด พระอาจารย์หลวงพ่อบอกมันก็ถ้าเราถึงที่สุดก็คือ ถึงเวลาที่เขาพร้อมที่จะหลุดลงมาด้วยตัวเขาเอง แม้กระแสลมที่เบาบางก็สามารถพัดให้มันหลุดจากขั้วได้ นะ ก็เหมือนถ้าเราเปรียบเหมือนน้ำก็ได้ น้ำที่เต็มถัง บางทีเราก็เห็นด้วยตาของเรา ความรู้สึกของเราว่าน้ำมันเต็ม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เต็มที่สุด อาจจะ 99.9 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดำเนินต่อไปเรียกว่ามรรค ควรเจริญให้มากกระทำให้มาก เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน แต่เพียงแต่รู้ว่าเป็นที่สุดของเส้นทาง แล้วก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ เจริญให้มากกระทำให้มากเหมือนน้ำเต็มถังเนี่ย ถ้ามันเต็มเนี่ย ปรากฏการณ์ของมันก็คือการล้นขึ้นมาเท่านั้นเองนั่นคือความเต็มที่ชัดเจน ด้วยของจริงด้วยตัวมันเอง นะเพราะฉะนั้นก็ มรรคนี่แหละ อย่าหยุดยั้ง เจริญให้มากกระทำให้มาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่สุดอยู่ตรงไหนแต่ที่รู้ว่าเราจะต้องดำเนินต่อไป อันนั้นเนี่ยวิปัสสนูก็จะทำให้เราเข้าใจผิดได้ หลวงพ่อก็จะเตือนเรา เพราะฉะนั้นเวลาวิปัสสนาก็อย่าไปทุ่มเทมาก ทำมากก็ฟุ้งซ่าน พลังจิตไม่พอก็วิปัสสนาตกน้ำ ทำน้อยก็ หลงแล้ว นะ ทำไปทำมาก็เหมือนหลวงพ่อบอกเหมือนเราจะเดินทางไปจันทบุรี บางทีเรายังไม่ถึง อาจจะถึงประมาณชลบุรีก็ได้ แล้วเรากันไหม มันก็มีดินอะไรดินดำน้ำชุ่มหรือว่าสามารถปลูกพืชได้สามารถ ทำมาหากินอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขได้ พอเราอยู่ไปนานๆ ก็เลยเพลิน ก็ คิดว่า เป็นจันทบุรี เพราะมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต้องเตือนตัวเอง นะ ยิ่งเรื่องญาณเนี่ยนะโอ้สำคัญมาก รู้ไปหมดทำนายทายทักได้ถูกหมด บางทีก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์แต่จริงๆมันไม่ใช่ พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่ จริงๆแล้วมรรคมีองค์8เนี่ยคือของจริงเพราะว่า ตราบใดที่โลกนี้ยังมีมรรคมีองค์8ตราบนั้น ก็จะไม่สิ้นไปซึ่งพระอรหันต์ นะ เพราะนั้นเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร เป็นญาณ เป็นปิติเป็นสุข ทุกสิ่งก็ต้องปล่อยวาง เหมือนหลวงพ่อบอกว่าเรานั่งเรือมา ถึงฝั่ง แต่เราต้อง ลงจากเรือหรือว่าขึ้นฝั่ง ต้องทิ้งเรือด้วย ก็หมายว่าสุดทางนั้นเนี่ยไม่มีอะไร ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก คำกล่าวของ ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นว่า ท่านกล่าวไว้ว่า ความว่างมีในทุกแห่ง สงบเงียบไม่มีอะไรเจือปน <coughs> มันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเร้นลับ และก็หมดกันเพียงเท่านั้นเอง ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ขอจงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สา ธุ